คือซีดดูหลังให้น้องไอเดียนลยครั้งแรกที่น้องไอเดียขายขี่รถน้องไอเดียหักแตกหักลงรถสวัสดีทุกคนน้อตอนนี้น้องไอเดียเมาลดอาการแบบเอาอย่าโดนไปคนโดนนักสว่างคุณนักสว่างนอนตาไปนอนตาสว่างไว้ค่ะนอนลงตั้งสว่างไว้นอนลงแล้วเอาเสื้ออันหนาไว้เสื้ออันหนาไว้อย่าห้ามรับตาไว้เนาะ เอ้าเพราะว่าเขากะนั่งกับปะเนาะนั่งข้างในกันยังเมาหวดออกมานอกกับมองทุกซอกที่น้องตอนนี้กันแดดแดดโนตุสิดอยู่ข้างนอกสามสี่คนเด้อตอนนี้เด้อการเป็นพวกน้อกไอเดียเนาะกะอยู่น้ำเพลินอย่ามองอะไเพลินพี่น้องเลยใส่ลายบาดเสบได้บ่อยดมเข้าไปน้อกไอเดียอืลดชิมการเรวเลยเพื่อสีฮอ่ทุ่งมอกะ โอ้ยพี่น้องกะจักชั่วโมงตัวสิที่หอดิใกล้แล้วบ่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วน้องพี่น้องน้องไอเดียเพิ่นกับเมารถพี่น้องน้องเล็กเนาะสงสารน้องไอเดียเพิ่นแต่กับโบผู้ชี้ซอยเพิ่นจังใจเนาะเพราะว่าเฮากะกัเพิ่นคนเมารถเนาะสว่างใก้แล้วนะตอนนี้กับน้องไอเดียเพิ่นเมารถพี่น้องเนีย เพิ่นไปอยู่ข้างในเพิ่นเมาเนาะวันนี้เพิ่นออกมาข้างนอกเพิ่นเมาน้องเพิ่นบ่เคยขี่รถไปโดนเนาะปกติเพิ่นกยจะขี่แต่รถจักหรือว่ารถถีบเนาะพอไปนั่งรถใหญ่เพิ่นกะวิ่งเวียนยังบ่งใครวะอีล่ะรับตาไว้เด้อเจ้าดมอย่ามองเข้าไปในลายเนาะจากสิใครสืบเข้าไปหายใจเข้าหลอดอ่อนพี่ออกโอ้ยแบบมีดากระเพง แดดกแดดเนาะตอนนี้กะทว่าห้าสิบมันกาดทว่ากั้งกันห่มมันกับวายูพี่น้องเพราะว่ามันลมแห้งเนาะสบายดีอ่ะมันน้องทั้งนี่ก็สบายดีชาวไรชาวอาสบายดีที่แก่เนอะเฮ้ยเมารถพี่น้องเลยเนาะทั้งที้พี่เพื่อนเคยขี่รถเมารถหอ่าพี่น้องเลยอ่ายยบดงไอ้แยบผมไปดึงแม่ผจากขอโทษในลายพี่น้องเลยเนาะเล็กน้อยผมเคยขี่รถจะกห้างหอกพี่น้องเลยเนาะ ห่างออกนอนๆเมารถอ๋อนอนนอนนอนตักสว่างนะยังดีแต่ว่าสว่างคนรูปเนาะสว่างคนสว่างคนระวังหัวเถื่อนอ right. ันน <isce aring> <the> like <ki> ี ball, ้เด้อเอานีเอาผ่าที่พกหนาไวปน้องอาการหน้าเป็นห่วงขนาดน้องไอเดียเทางรถไม่อย่ามองให้แล้วยังดีแต่ยังดีแต่สว่างคนเคยมีลูกเนาะคนก็เคยเอาน้องแจยกนี่คนก็พ่อเอาเป็นเนาะแต่ว่าสาลายนี่ก็เอาเป็นเด้อเนาะเนาะไอเแก่เนาะจะคู้ เพราะว่าขันชีพน่องนั่งอยู่ในน้าหนอ,อ,องมา่งเนี่ยหอมมากับห้างหอกเลยพี่น้องไปงตอนนี้จะกินแต่ว่าผ้าผู้เฒ่าไปหาหมอชุดไทยกับผ้าน้องไอเดียไปหาซื้อกันได้แบบนี้เนาะปินปปป้นหัวปะลูกปิ้นหัวแหงพ่อทางสาว่างเพื่อนก็นได้เอายางมองให้น้องดมเนะาะเพราะว่ากับมีทางเดียวนี้เท่ากับคือว่านั่งอยู่รถกับเป็นจังไหนเนาะบพสาะชิดเป็นจากที่หายมดดเมารถนี่รถไปรถนี่เนาะนี่เนาะมาเมารถนี่จากซอยเบ้นหน้ามาลูก พ่อชิจีี่เนนจุบจุบช่กะแพ่อทั้งสวางกแล้วเมนรูปให้เป็นซื่นอนาะได้เนาะเรได้ยินเรนาอนยังยังยังออกัวพี่น้องเลยด่ภาพบันกรดิบอชันติผ่าวันโชันจนเนาะราวสลายก็สว่างกับวิมไกันสั้เนาะตอนนี้กะโออพี่น้องเอนาะในกน <laughs> ารคอยนินเสียงก็ต้องขอทษขออภัยเน ปวดหักเนาะใสอยู่เพื่อนบบดมีผู้อยู่น้ามันคนเดียวบ้านนัคนเถ่าเพื่อนก็อยากไปนัพคนเถ่านักคอเถ่าไปใส่ก็อยากไปน้ากับเป็นพวกพนเถ่าเพื่อนอยู่เพื่อนมัมีคนเดิมเนาะติดไฟแดงบาดนี้อ้าวพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ติดไฟแดงเนาะติดไฟแดงค่ักะตอนนี้ก็อยู่มันกัดแดะพี่น้องแดะเนาะตามตั้งตัแต่วางเปินกระสีเปิดกันโคมพี่น้อง กำลังจะาออกไปข้างนอกแม่พอดี้กระจ่องปิดกำลังจะชิบหายนอีอเดโอ้โก่อนไล่บ้านก่อนไล่ดึงหัวขนอกไอเดียไว้เด้อยังไงตกนี่กะโอ้พี่น้องเปล่งแววตาเหมือนพี่น้องแฮ้ยลูกใครแน่บ่ใครแน่บ่ได้หักเลยหักอ๋อพี่น้องเอ้ยคนยากเอ๊ะมาจ้ะท่าเลยให้เพิ่นดมเอาเด้อสว่างเพิ่อนท่าเฉลายเพิ่นออกอาการหดนะคะอย่ามองอย่ามองตายยังตาป่วยเสียงบ่แม่นบ่ การเยทองเผยทองเนาะโคตเอาจะได้ฮอดเจ้าในฮอดเนาะอ่าน้องไอเดียเป็นกระชิรับเลยพี่น้องกัดพี่น้องสู้สู้น้องไอเดียรับโลดดะแต่ว่าการที่รับได้รถมันก็ะชิยากเนาะเพราะว่ามันกะหลังโคตรเลยพี่น้องเพราะว่ากระชินั่งลำบากไอ้พี่น้องจับไปเร่อจับไปเร่อขัดจองเลยแม่จังไหนเอ็งุูมปิวเร่อจับน้องไอเดียเลยสว่ายจังไหนน้องรับมากระจ้องปิวลงไป ไนองอมนอ้อารู้งมก็เมารถจะออกมาน้กันกว่านี้เม้อ,อกเป็นืงเลยไปหปเซเน้อนองอมะนะแก่แ้เสือให้เราให้อากาศมันโล่งนะสว่างมันปุ๊บเอา้าให้เพื่นสบายกระตูเนาะ แดาว่า่นอาการเพิ่นบวเพิ่นมาจากออกมานั่งอยู่นอกนี่เรียกเกือบห้างใช้อยู่รถกูเลยแต่ว่ามันนี้ก็เลยพาเพิ่นออกมานั่งอยู่นอกเนาะแต่ว่าเพิ่นได้ควรท้องเนาะมันก็เลยเอาไปอยู่เนาะกุญชีไข่ขึ้นไปเนาะเพิ่นได้ห้าตอนแรกกับกุญชคไข่เนาะตอนนี้ทางน้องไอเดียเพิ่นก็รับอยู่พี่น้องเพิ่นเมื่อยเนาะคนเพิ่นเมื่อยอ่อนเพียเนาะเล็กน้อย โอ้ต่ดิบตุนนางน้องนางแม่งเด็กน้อยอ่อนเพี้ยเมื่อเส้านี่เพิ่อนเราเพิ่อนท่กินสาวเส้าเลยตุซิตอ่าเปเพราะอะไรเจ้าวานเนี่ยเป็นเพรารากินสาวเส้าเนาะเพราะว่าเขาออมในเส้านี้ไม่รู้เพราะว่าเขาหยาดน่องคนแักเพิ่อนกว่าเพิ่อนประยากเข่าเมื่อเส้านี่ก็เลยเขาก็เลยเฝ้ามาเลยน่องคนแรกประอยากเข่าเพรแม่นกันยพื่อนท่านเพชรมอแนหั่นเลยเนาะเนี่ยเขาหยาด้คิวยาวเนาะ จะไปห่อทงหมออาการของน้องเพก่นกับทงสิดีขึ้นเนาะแต่กล่าวพี่น้องบอกกันว่าเขาไปห่อทงหมอนี่กับชนั่งผมไม่คบต่อใค่แน่ทุกคนเลยนะแม่นอากาศธรรมชาติเนาะก๋าชีคนเมื่อยที่นี่ผัดตากแดดอีกแดดจนีงออกมานั่งนอกเมาแบมาเมาแดดต่อเนาะสองเด่นพี่น้องแม่น อ๋อแต่พอชาวไรย่างยังอีกไกลอยู่สว่างใช่สู้ๆเด้อสว่างเด้อสว่างคนกับอุ้มน้องกับเจ้าอีนอเป็นตัดจิตตุลนยังอีกคนมากคือเคยมีลูกน้อยเนาะเพราะว่าเห็นเด็กน้อยเป็นเด็กซีเรจยสแบบนี้เลยสว่างสว่างขึ้นตัวคนไม่ได้เลยแม่สว่างกูอกคนเป็นแม่เป็นกระเข้าใจเนาะเวลาลูกคนบสบายเวลาน้องเจ็บเจ็บเปลี่ยนมาเป็นกับคนนี้น้ำตาหย่อยย่างกีบน้องคนเป็นแม่ เลียงเนาะเมนโอ้หน่องไอเดียอย่างนี้ไปเด็กอีกบ่บ่อ่ไปชิงอ้วกิงอ้ไปซอยห้องหมอเนาะไก่แล้กกับชิฮอดแล้วซื้อน่องไอเดียกับชิฮอดนั้นล่ะยิ่งด้วยฮะเฮ้ยตัวไปแจ้กอันนี่ไปตัวเนาะหน้าเลี้ยงจะรอดอยู่ได้กระซิบได้ตือนพี่น้องหน้าอยู่เนาะเอิ่งจออ้วกออเพิ่งนึงเลยยังว่าเพลิดเอาเนาะเข้าหรือบ่อย่างฮะเข้าหรือบ่ นว่ากินข้าวอิม่มให้ที่ต็ดทุกอย่างเลยให้แต่ยังไม่ไกินขา้ขาวถามเมื่อนี่นังน่งในหรือนั่งนอกนางนอก,นนนอกเนาะถ้าว่าเจ้านั่งนอกแต่ตอนสิีทเด็ดมันกระสีโเมาลดเด้อันนี้เพิ่นนั่งมาจุดฮอสเซโนูนอกแต่เฮือนของเพิ่นกันมันก็นเลยเห็นอากาศคืออี้มกินเนาะเรียกไม่กีบว่าสวัสดีแบดนี้ชิเบื่อสวัสดนี้แล้ว,วบบดนี้สวัสด์ถึงต้มโมต้มจุดเบื่อได้แบดนี้เพิ่นว่าเพิ่นคิวเอได้เพิ่อนรอด เนชียวแน่ละเอนเดียวมาเจอชบานเอยสเบือแล้วถัาใคจะออกแล้วบาดวมาห่าันออกดมใบ่ดมให้ดมอีกามมองยัไนเสิผู้ดังคือสิบคอนเสพะนะใครอีกบ่ดมอีกนนึงพอ่สายลนเนาะช่วยกันนอ อ๋คนกันรุ่นทางเด็กางนี้ังเนาะเป็นกันดีเนาะไอเดียเป็นกันดเนาะรับตาไว้เป็นแตงโมรับตาไว้เนาะแม่ต้องรับตาไว้ล่ะก็ต้องแนมเนาะแนมมันแห้งขึ้นหัวเนาะแม่ถ้าเขาแนมมันกระวิดหัวตืมอีกแค่แล้วแคแล้วแค่แล้วรับตาไว้หายใจเข้าลึกๆถึงเข้าถึงเข้าแม่ถึงเข้าลายๆเอออาปเร้าห้องมปีได้ ีเอาถึิงพอเท่าถึงสองอเด้งเน,นี่นี่มาองมอนี่เป็นแน้วนี่เนาะง้ออีบานนี่อ,อึ้บจะห้าด้วยจะห้าด้วยเออเนาะเปิดกับเมื่อยเนาะพี่น้องเปิดไก่อยกรับเลยเนาะคนเมา <S <S เรถนี่คืออาการของเมารถ้ง้อีกบานหนึ่งบานอีง้อลงบานอีกทอดเลยเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา เมาล่างพี่น้องเอ๋ยที่เรานั่งอยู่วงรายเนาะจังว่ายจากซอยเรือเนอะาะเพราะว่าน้องยาขาดขอบูปุตขาดโคขาดแม่ย์มองจะยังให้ผู้สาคนตามองเห็นเนาะอ่าจะให้ผู้สาตามองเห็นจะได้เลี้ยงลานได้สะดวกจะเป็นกำลังใจช่วยกันเนยเด้อพี่น้องเอ๋ยน,น้องเฮยผู้สาน้องไอเดียแนยมันเห็นเด้อเนาะโอเคฮอดแนบบาทนี้แอน ห่อแล้วก็หาอยู่โฮมให้พาน้องไอเดียอยู่โฮมเนาะพาน้องไอเดียนทำยูโฮมก่อนเนาะเขากันเนาะการใส่ทั้งสกิมเพิ่นพาผ้าถาวรของไอเดียไปหาหมอเนาะแต่ว่าทั้งเอากระิได้อยู่กับน้องไอเดียเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นกับอากาศยังจะเริ่มจะเริ่มเลยแม่แม่มาข้าลูกล่งหลักมาข้าลูกนั่งรองก่อนมาข้าลูกมาข้าลูกที่ห้าอีกแล้วบ่อีบอกขยันเออห้าลุงดูสิเพราะว่าถุงเขากับเบิดเด้อเนาะ แต่ว่าเพื่อนบอกว่าต้องนวดบนงอนให้สว่างเลยคนเมารถไปไหนแล้วนะไบไหนแล้วบ่สบ้านเนี่ยจะนอนชิ้นวดเลยเพื่อนอ่าบีปแน่แน่แล้วบ่เงียจ้าไปไหนแล้วไปหากินข้าวนั่งพักพอนไปหากินข้าวจะน้อยนี่โย่จะดมนะดมแล้วจ้าคุณวางช่วยเต็มที่เข้าที่ช่วยได้เบข่าววันระวังรถเด้อข้าวแก้มคนเมารถนะเพื่อข่าวภาคแห้งภาคชักเอาขายข้าวเปียกไปชุดหนึ่งแล้ว อะมัดผน้องคนกันพี่้องเลยผมหยุงผมยองสบายดีน้องอ้อมออนี้องอ้อมนีเลยเมาอีก่หนึ่งมาให้น้องเพิ่นใหม่ช่ะแต่ก็ไม่มีเนาะแต่มัดไปก่อนมัดไปก่อนมันงยมันสินาะชนะมือตไเนาะออะัเ่นกันมารถ้ากินข้าวสาวยิ่งกินต้มไรเขาเปียกเนาะถ้ากินข้าวนี่แห้งออกลายเต็มทงอายะ เออเนมีมีเนาะสิพาหมักแตงให้น้องไอเดียกินกันเนาะก็ได้มาหอดท้องโมได้ดูน้ำงเนาะเด็ดเด็ดเด็่แน่นทุ่งโมที่มาทำมาทำพะเท้าให้นวดบวงอนนี้เป็นินวดมาให้คให้เมยวางนวดให้มาเมยวางชิ้นนวดให้มไเออบีบงอนมันยังนี่มันสีหายดีมันชิเก่งแก้บวชเสือจะบ้าหอนแม่แก้น้องหลามันจะหลับออกแก้บเอ้าเน้อ เออเอางาบานิน้องเดียยน้องอเอาข่าวไว้ให้น้องอยู่รู้ไว้ดี่าลสาวมันเั่ดูแล้กนหน่อยเดียวนอนหนก่อนไม่ได้่ใครเนี่ยเราบอกสบายก็เมยหวานนู่นไถ่ยิี้อ่ยิ่งใครเนี่ยเราบอกวันนี้้านพ่อเทาเขาับไปห้องมัวเพราะว่าเดี๋ยวจะหวนเดี๋ยวลงไม่ใช่ได้คิ้วยาวเนาะเออตอนนี้ทางสาวคือมังกาได้ผ้าพ่อเท่าเพิ่นเขาไปหาห้องมัวเนาะะ เดี๋ยวจะได้ขีเข่าไปตามลังเนาะอยู่กับน้องบ้านลูกปหาอยู่โฮม่อยู่นี่แล้วมันมีบทหนังอ่ะเห็นว่ามันอันนั้นอยู่กับบ้านรถนี่แล้วเดี๋ยวลงไปมันไม่มีบทหนังเนี่ยยูี่นี่มันก็โฮมอยู่ มีกระหอยู่แค่เนาะมันบ่มีบนนั่งได้สว่างเลยตู้ชิดลงไปหาสำรวจบนนั่งก่อนเนาะว่ามีบ่อนใดปิดต่นั่งไม่ได้เอาไข่เฝ้าไอ่เฝ้าจะยังไงก็เฝ้าเนาะไปนั่งตักแม่วางก่อนให้เมย์วางงวดให้ก่อนให้อาการเริ่มดีแล้วจะไปหานั่งบ่อนอื่นก่อนถ้าเจ้าลูกต่อนี่มันสิเป็นวิ่งเนี่ยล่ะอ๋อนี่ฉันได้ไปหานั่งมีบ่อนกินดูเพลนะขมเปี้ยที่ทั้งหมด ก็จะไดี๋ย้จะไปหากินนะให้แ่จังหน่อยก่อนให้ใครก่อนให้แม่ยวางงวดให้จังหน่อยก่อนวีพอวีชิบ่ะให้แน่บอวีด้วยน้องออมวีให้น้องดูเมนเมนวีให้นน้องวีให้น้องก่อนอ่าเย็นแล้วบ้านนี่น่าจะเลือยงเนาะบ้วนแล้วบ้วนปากฮาคือบ้วนปากก่อนเลยบ้วนรูบบ้วนก่อนอันนั้นน้ำนะบ้วนบ้วนนี่เจ้าสวัส วนปากเียวัวแหละแม่วางสีเอาน้าให้วนปากอยากมาอีกว่าแบบนี้แบบแล้วเนาะไปวัวหูเลิกคนล้มตังค์หมดเลิกวัลงมีัก็ได้นี่ล้มยังไงให้น้องไอเดียเพิ่นวัวปากเนาะเพราะว่าเพิ่นกะได้อ้วกออกมาเพิ่นกะชิบมปากผมคอเนาะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่หน้าห้องหมอแล้วเนาะ สิบ้านองไอเดียเพิ่นลงไปอยู่ที่โฮมไม้เนาะนี่เยอะเย่ว่าอ้าสว่างอุ้มน้องไอเดียไปเลยพี่น้องโอ้โหกะสงสารน้องไอเดียเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็อยากมากน้ำผอเถ่าเพิ่นเพิ่นก็เป็นห่วงผอเถ่าเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นห่วงผอเถ่าเพิ่นก็เพิ่นก็บ่เคยขี่รถเนาะเด็กน้อยยุติเยือกแต่ซานพอออกนอกบ้านขี่รถขี่ล่างกับเมารถเนาะพี่น้อง กยังไง้พฒ่าเพิ่นมองเห็นเนอกจากวา่าผู้ใหญ่ใจดีท่าในใดอยากจะช่วยเหลือเน,นอกกาะกจาเป็นผู้ให้โพถ่าน้องไอเดียเพิ่นมาหาหมอให้ตาเพิ่นสายตาเพิ่นมองเห็นก็าสามารถติดต่อเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือเข้ามาทั้งชาวไรก็ได้เนาะกระสิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ชาวไรไม่จะพอจไ้ไเบอร์สนี่เด้อเจ็นจังอะไรเนาะนอ๋อ คือเมาล้เท่บางหน้านี่บวเดินมาเดินงาเดิลอยล่างบวเดิเมาเนาะตอนนี้ทั้งอากาศของน้องไอเดียเป็นกะอากาศดีขึ้นแล้วเนาะเน่พอลงมาแล้วใครในนออบาด้เนาะฮะขั้วขั้วนั่งรถนั่งถอดเกือบนั่งรถหลายนั่งเกือบจะรู้จะกระถอดเกือบนั่งเกือบแน่มื่อยได้นั่งไปถึงพอใครเขาจังไปหารอดินเนาะ บ่คยขีรถเนาะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สลายกิจการเจ้าใบเสนีขอขอบคุณขอบคุณเด้อที่เสียสละเวลาอันนี้ค่ะคุณผู้ชมคลิปสลายแต่ต้นจนจบเนาะท้าวาสลายว่าพี่ติวายการทำอันใดโปรถูกต้องเนาะสลายก็ต้องขอโทษขออภัยนำเอฟซีเบอร์สุขทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จ้าใบเสนีขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อสบายดีน้องอ้อมสบายดีน้องไอเดียได้สู้ๆให้เบิ่งดู เนสื่อๆเนาะ